มีผู้ใดเห็นกระต่ายบ่นะ กระต่ายอยู่ในบ้านอีเกิ้งนี่เห็นบ่ เฮาคือบ่เห็น นี่ซูมคักๆแล้วเด้นี่ เฮาคือบ่เห็นว่าอีเกิ้ง เฮาคือบ่เห็นกระต่ายในบ้านอีเกิ้ง อันนี้ก็คือ ตะวันกำลังตกดิน สีสวยงามบ่พี่น้องเนาะ มันก็สวย แต่มันก็แฝงไปด้วยความ เศร้าน้อยๆเนาะ เมื่อว่าเฮาเป็นโรคซึมเศร้าบ่ เฮาเห็นบรรยากาศแบบนี้เฮารู้สึกว่า บ่สดชื่นเด้ มีอาการเศร้าๆสอยๆจั่งใดบ่จักบอกบ่ถูก ขนหัวลุกอีกพร้อมต่างหากแม่นหยังน้อบาดนี้ รดน้ำต้นไม้ จูไปตัว ชีวิตชาวทุ่ง พุ่นน่ะอีเกิ้ง อีเกิ้ง อีเกิ้ง ได้ล่ะ แม่นอิหยังนี่ไก่ป่าหรือหงส์